เชียงใหม่ จังหวัดที่มีภูเขาล้อมรอบ บรรยากาศดี ผู้คนน่ารักเคยมีคนบอกผมไว้ว่า
มาวิ่งเล่น
ถ้าคิดจะพักผ่อน หรืออยากลองไปค้นหาตัวเองอีกมุมหนึ่ง ให้ลองไปที่จังหวัดเชียงใหม่สักครั้ง และนี่ก็เป็นการเดินทางครั้งแรกของผม ที่จะลองนั่งรถไฟชั้น 3 จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ และเป็นการเดินทางที่ยาวที่สุดในชีวิตกว่า 10 ชั่วโมง โดยเส้นทางจะผ่าน 9 จังหวัด และการกินหมูกระทะ เมนูธรรมดา ราคาหลักร้อย แต่วิวหลักล้าน ที่หมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับเฟรมกับช่อง What the Friend วันนี้ผมก็อยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ว่าที่เรารู้จักกันในนามสถานีกลางบางซื่อวันนี้ขอแบบว่าทริปทรหดสุดประหยัดเราจะทำคอนเทนต์นั่งรถไฟชั้น 3 ไปเที่ยวเชียงใหม่ ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็นจะไปถึงเชียงใหม่พรุ่งนี้ก็หลายสิบชั่วโมง เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาเข้าไปถ่ายข้างในกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง สภาพแวดล้อมรถไฟตู้ชั้นที่ 3 เราจะเหน็ดเหนื่อยกันสักแค่ไหนกว่าที่เราจะไปถึงเชียงใหม่กันในพรุ่งนี้เช้า ทริปนี้เป็นทริปสุดทรหดแสนประหยัดอาจจะใช้งบไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ซึ่งเราจะไปทั้งหมด 3 วัน 4 คืน 4 คืน 3 วัน เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูบนรถไฟกันนะครับผม
I got my bags packed,
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ตรงที่ฟู้ดคอร์ทหลายคนอาจจะไม่ทราบเนาะว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีศูนย์อาหารให้ด้วยนะ อยู่บริเวณทางออกสี่ใครที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด มันก็จะแยกโซนกันชัดเจนโซน A B C D สำหรับรอบที่เราจะไปหลังจากที่ผมซื้อตั๋วมาแล้ว เป็นรอบรถไฟขบวนด่วนพิเศษแต่ว่าซื้อชั้น 3 มานะครับ จากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปยังสถานีเชียงใหม่เราก็จะขึ้นรถไฟกันที่รอบ2 ทุ่มจะไปถึงเชียงใหม่กันประมาณ 7-8 โมงเช้าก่อนที่เราจะไปขึ้นรถไฟกันจะทานข้าวให้เรียบร้อยเตรียมตัวเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้มาคนเดียวหรอกเนาะก็จะมีเพื่อนร่วมทริปคนหนึ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมก็ยัง contact กันตลอดเวลา แต่ว่าเพื่อนบอกว่าขอไม่เป็นดารานะครับแบบมีความเขินอายsay hello นิดหน่อยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้คุณไมค์นะครับผมคุณไมค์เป็นแขกรับเชิญพิเศษในช่อง What the Friend เราอาจจะไม่ได้ออกกล้องเนาะหลักๆ ก็จะเป็นผมก็ยังโชคดีที่มีตากล้องที่จะมาช่วยถ่ายทำคอนเทนต์หลายๆวันครับระหว่างที่เราอยู่เชียงใหม่กัน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกับไมค์ขอไปกินข้าวกันก่อนเนาะก่อนที่จะขึ้นรถไฟ
My winter coat stuck in the closet way back. I won't be needing that. I won't be needing that.
ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เวลาทุ่ม 45 นะครับผมนี่นะครับเรานะครับขึ้นรอบ 2 ทุ่มว่าทุ่ม 45 เนี่ยเราจะต้องไปตรวจตั๋วนะครับ เพื่อที่จะไปรอที่ชานชาลาแถวตรงนี้นะครับ เขากำลังเริ่มเข้าแถวกันแล้ว เดี๋ยวเราไปตรวจตั๋วก่อนนะ
I'm ready to fly down 65, hit the coastline in the sunshine.
ก็
I'm going to
มาถึงแล้ว 51 52 ใช่ไหม 52 กับ 56 ครับ อันนี้เราขึ้นมาบนรถไฟตู้รถไฟแล้ว เราเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพา เดินไปดูที่ตู้เสบียงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่ตู้เสบียงครับผม
ทุกคนครับ ระหว่างที่เดินไปที่ตู้เสบียง ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่ารถไฟวิ่งค่อนข้างเร็ว รวมทั้งทางเชื่อมมืด ระหว่างโบกี้ไม่มีราวกั้น หรือถ้าใครเดินทางกับบุตรหลาน ก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะครับผม
มีเป๊ปซี่ไหมครับ สองครับ อันนี้เดินมาซื้อสไปที่ ตู้เสบียงนะครับ ก็จะมืดๆเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ทุกคนก็จะมีข้าวขายแล้วก็มีเครื่องดื่มขายบนรถนะครับผม เดี๋ยวเราจะนั่งกินสไปซ์สักพักหนึ่งก่อนที่จะเดินกลับไปนั่งที่ของเรานะครับ
หากหยุดเวลา ตอนนี้ที่มีเธออยู่ ภาพเธอตรงนี้ฉันดูงดงามเกินจะเขียนเป็นเพลง หากเอ่ยวาจา คงไม่อาจหา
อันนี้เข้ามาถ่ายให้ดูตรงห้องน้ำว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้า จะเป็นส้วมแบบนั่งยอง จะมีสายฉีดให้สำหรับใครที่ค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับการเข้าห้องน้ำแบบนี้นำว่าเข้าห้องน้ำห้องท่าที่ตรงสถานีมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม อันนี้คือสภาพหน้าเราตอนตี 4นะครับผม หลังจากนั่งมาตั้งแต่2 ทุ่มนะครับ พอดีใกล้จะเช้าแล้วก็เลยแบบว่ารู้สึกคันหน้าคน โอ้โห ทุกคนครับ คือตอนเนี้ยกลิ่นสนิมแบบว่าแรงมาก แล้วก็เช็ดหน้าคือหน้าดำมาก เดี๋ยวเราจะลองเช็ดในจมูกดูนะ ว่าจะดำแค่ไหน ดำมากเลยอะทุกคนดูดิ อันนี้คือเช็ดในจมูกกับเช็ดหน้านะ อันนี้คือฝุ่นนะครับผม ถ้าใครรับไม่ได้อย่าหาทำนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เวลาตี 5:30นะครับผม เรากำลังลงภูเขามา ทุกคนเห็นหมอกไหมครับ ผมเองก็เพิ่งตื่นด้วยสภาพที่แบบว่าอิดโรยมาก Oh my god! Finally นะครับทุกคนเรามาถึงเชียงใหม่กันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 8:49 รถไฟเลทไป 9 นาทีเนาะเพราะว่าตามกำหนดการมันก็จะต้องถึง 8:40 ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ได้ทยอยลงขบวนไปแล้ว เดี๋ยวผมกำลังจะลงไปข้างล่างนะ เพราะว่าเพิ่งเก็บกระเป๋าสัมภาระเรียบร้อยนะครับผมอรุณสวัสดิ์แดดตอนเช้าที่เชียงใหม่ คือแผนแรกที่อยากจะทำคือจะไปอาบน้ำเพราะว่าร้อนแล้วก็เขม่าวควันเยอะมาก เดี๋ยวจะไปอาบน้ำกันก่อนนะ จากที่ทุกคนเห็นว่าตอนที่เราเช็ดหน้ากันก็คือทั้งเขม่าน่าจะเป็นเขม่าเชื้อเพลิงของรถไฟแล้วฝุ่นควันที่เราเจอมาทั้งวันจะเดินไปเช่ามอไซค์ <laughs> ตกใจนะเดี๋ยวยังไงไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเช่ามอไซค์เสร็จแล้วเราจะขับไปไหนเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะถึงเชียงใหม่ใช่ เมืองเชียงใหม่นะครับ ทุกคนครับ หลังจากที่เราเช่ารถมอไซค์เสร็จแล้วชแวบอันนี้คือมอไซค์ของเราที่เราจะใช้ชีวิตกันในเชียงใหม่ 4 วัน 3 คืน พวกเรานะครับก็จะเดินทางไปที่ห้วยกุบกับเป็นโฮมสเตย์ในหมู่บ้านเล็กๆ เขาเรียกว่าเป็นกุบกับวิลเลจอำเภอแม่แตงนะครับ เราก็จะ ขับยาวเป็นระยะทางก็จะประมาณร้อยเท่าไหร่นะ100กว่ากิโลนะครับ ประมาณ 60 โล <laughs> ประมาณ 60 กิโลนะครับ จากอำเภอเมืองเชียงใหม่ เดี๋ยวเราจะแว้นมอไซค์ไปกัน เราจะพาไปดูบรรยากาศที่นั่นกันนะครับ แต่ว่าเราจะต้องขับรถมอไซค์ไปฝากครับ เราเอาขึ้นไปข้างบนไม่ได้ เราก็จะมีรถ 4 wheel ขึ้นมารับเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะ
ระหว่างทางที่ผมขับรถเพื่อที่จะขึ้นไปหมู่บ้านห้วยกุบกับ ต้องบอกว่าแดดเชียงใหม่ช่วงเดือนพฤษภาคมร้อนมากนะครับ ระหว่างทางก็ได้เห็นธรรมชาติ เห็นวัวลากเกวียน เห็นน้องช้าง เห็นวิถีชีวิตของคนเชียงใหม่ มันก็ทำให้ผมลืมความร้อนไปได้บ้าง แม้แดดจะแผดเผาแค่ไหนก็ตาม
Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
ทุกคนครับก่อนหน้านี้เราขับขึ้นมามอไซค์นะครับขับขึ้นมาจากในเมือง แล้วทีนี้ผมจะไปพักที่โฮมสเตย์ที่เป็นบ้านซุกกิ๊กตรง ห้วยกุบกับนะแต่ว่าทางโฮมสเตย์ครับบอกว่าจะเอารถลงมารับ ซึ่งทางข้างบนขึ้นไปลำบากมากๆ ผมก็เลยเอารถมอเตอร์ไซค์ฝากไว้ที่ร้านช้างยิ้มแก่งกึค่าฝากก็ตามนี้เลยนะครับผมรถยนต์ 60 บาทต่อคืน รถมอเตอร์ไซค์ 30 บาทต่อคืน ที่นี่นะครับ ปลอดภัยมีกล้องวงจรปิดสำหรับดูแลความเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะครับ ส่วนมอเตอร์ไซค์เอาเข้าไปจอดข้างหลังตรงซอยนี้นะครับ ตรงซอยนี้ ส่วนอันนี้เป็นทางเข้าร้านข้างหน้าครับ ตรงข้ามกับที่ลานจอดรถจะเป็นร้านค้าอยู่ริมถนนประมาณนี้นะครับอันนี้คือร้านค้าของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกัน อาจจะเดินลงไปรอข้างล่าง ไปดูบรรยากาศรอระหว่างที่รถโฟร์วิวจะรับเราขึ้นไปบนดอย อันนี้นะครับเป็นร้านช้างยิ้ม นี่นะครับ ใครที่อยากจะมารับประทานอาหารนะครับ ก็สามารถลงมารับประทานอาหารกันได้นะครับ ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยครับ น่ามาพักผ่อนมาก ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วมีหมอก น่าจะอากาศดีกว่านี้นะครับ โอ้โอ้ <laughs> เกือบร่วง นี่บรรยากาศระหว่างรอรถมารับนะครับ ภาพอาจจะตัดไปอีกทีตอนที่อยู่บนรถตอนขึ้นไปบนดอยนะครับ
ทุกคนครับ การเดินทางที่มันทรหด มันยิ่งตอกย้ำคำพูดที่ว่า เราไม่รู้เลยว่าปลายทางมันจะเป็นยังไง แต่สิ่งสำคัญมันเกิดขึ้นระหว่างทาง Happiness is a way of travel, not a destination.
ใช้ชีวิต เหมือนตัวเปล่า ที่ไร้สัมผัส เป็นคัมภีร์ คือกวี ที่ไม่มีอักษร แต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจ
ว้าว ทุกคนครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ทุกคนครับ อาจจะเสียงดังรบกวนห้องอื่นได้ไม่มาก บรรยากาศตามที่รีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับ เรียกได้ว่าสูดอากาศสบายใจ เดี๋ยวเราสูดอากาศบริสุทธิ์กันก่อน ทุกคนผ่อนคลายมาก อากาศดีมาก อยากให้ทุกคนได้มานะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของเรียกว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนดอยใช้ชีวิตปกติเลย มีร้านค้ามีเด็กๆด้วยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศร้านค้านะครับ นี่ก็จะมีเด็กๆมาวิ่งเล่นกัน นี่อันนี้คือทางที่เราขึ้นมานะครับ แกคือใคร แกคือคอกี้เหรอ
การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ผมเองอยากหลีกหนีความทุกข์ที่อยู่ในใจ เพื่อไปค้นหาตัวเองในมุมใหม่ บางทีการที่เรากล้าที่จะออกจาก comfort zone ตัวเอง มันทำให้เรารู้จักตัวเองได้มากขึ้น และผมเชื่อว่าความสุขมันก็เพียงแค่การปล่อยใจสบายๆ ให้ธรรมชาติ ภูเขา และสายหมอกได้โอบกอดเราก็เท่านั้นเอง
ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน วันนี้ขออนุญาตไปนอนให้ธรรมชาติโอบกอดฮีลตัวเองสักคืนก่อนนะครับ